สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องของคนรักรถที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่โดดเด่นจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะพรีเมียมจากจีน ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก กับ Great Wall เพื่อรุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหารถกระบะขนาดใหญ่ แรงดีไซน์หรูและครบทุกด้านต้องไม่พลาดคลิปนี้ Great Wall เพื่อ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นมากกว่าเดิม ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ดูเฉียบคมกันชนหน้าที่ดูแข็งแรงพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำด้านที่สื่อถึงพลังและความดุดันอย่างชัดเจน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่คมชัด ช่วยเพิ่มความรู้สึกสปอร์ตและยังมีบันไดข้างสำหรับขึ้นลงที่ดูเรียบหรู ด้านท้ายรถก็ไม่แพ้กันไฟท้ายเลดแบบใหม่ทรงแนวตั้งพร้อมโลโก้ Great Wall ชัดเจนตรงกลางฝาท้ายสื่อถึงความภูมิใจในแบรนด์อย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารของ Great Wall เพื่อ สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อให้ความรู้สึกหรูหราและใช้งานง่าย วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารเป็นแบบ soft touch และหนังคุณภาพสูง เบาะนั่งกว้างนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีหน้าจอกลางขนาด สิบสี่ นิ้วแบบทัชสกรีนรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบควบคุมแอร์แบบดิจิทัลและช่องชาร์จ ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี หอไลจุดทั่วห้องโดยสาร ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าใส่มาเต็มไม่แพ้รถยุโรป ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์รอบคัน และยังมีระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน หรือ Adaptive Cruise Control ซึ่งใช้งานได้ดีแม้ในสภาพการจราจรติดขัด ขุมพลังของ Great Wall เพื่อ สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลถึง สี่ร้อย นิวตันเมตร และยังมีเวอร์ชันไฮบริดที่เตรียมเปิดตัวตามมา ซึ่งคาดว่าจะใช้เทคโนโลยีเดียวกับที่อยู่ในรถตระกูลแทงของ Great Wall ทำให้ได้ทั้งแรงและประหยัดในคันเดียวกัน ระบบขับเคลื่อนของรุ่นนี้เป็นแบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับโหมดได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Normal Sport Snow Mud และ Rock ซึ่งเหมาะกับการใช้งานทุกสภาพถนน ทั้งในเมืองและทางออฟโรดลุยได้ทั้งทรายดินหิมะหรือหิน อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Great Wall เพื่อ สองพันยี่สิบหก น่าสนใจคือราคาที่จับต้องได้ง่าย แม้จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ระดับพรีเมียม ตัวท็อปคาดว่าจะมีราคาประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับกระบะญี่ปุ่นในตลาดอย่าง Toyota Hilux Revo Ford Ranger หรือแม้แต่ Isuzu D-Max เมื่อพูดถึงการขับขี่ต้องบอกว่าความนุ่มนวลและเสถียรภาพของช่วงล่างนั้นพัฒนาไปมาก ใช้ช่วงล่างแบบอิสระด้านหน้าและแหนบแผ่นซ้อนด้านหลัง แต่ได้รับการปรับจูนให้เหมาะกับถนนในเมืองและการเดินทางไกล ให้ความรู้สึกมั่นคงเวลาเข้าโค้ง และลดการโคลงเคลงเวลาบรรทุกของหนัก นอกจากนั้น Great Wall ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบช่วยถอยจอดเข้าซองระบบช่วยขับในทางชัน เอช ดี ซี และ เอช เอส เอ ทำให้การขับรถกระบะคันนี้กลายเป็นเรื่องง่ายแม้ในมือผู้ขับขี่มือใหม่ เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารก็ถูกเก็บได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมเสียงเครื่องหรือเสียงยางบนถนนเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับรถ เอส ยู วี ระดับกลางถึงสูงเลยทีเดียวทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางระยะไกล Great Wall ยังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ ตัวรถสามารถอัปเดตระบบผ่าน โอ ที เอ หรือ Over the Air มีระบบเชื่อมต่อ จี ดับเบิลยู เอ็ม App ที่สามารถควบคุมการล็อก ปลดล็อก เช็คสถานะรถและแม้กระทั่งเปิดแอร์ล่วงหน้าผ่านมือถือได้ หากพูดถึงความคุ้มค่า Great Wall เพื่อ สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ให้ความคุ้มค่าสูงสุดในปีนี้ ทั้งในเรื่องของดีไซน์ฟีเจอร์เทคโนโลยีและราคาที่สมเหตุสมผลทำให้หลายคนเริ่มหันมาสนใจแบรนด์จากจีนมากขึ้น และหาก Great Wall ยังคงคุณภาพไว้ได้แบบนี้ในระยะยาว ก็อาจจะกลายเป็นผู้นำในตลาดรถกระบะได้ในอนาคต สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ไม่ใช่แค่ใช้งาน แต่ยังต้องการความหรูหราปลอดภัยเทคโนโลยีล้ำและดีไซน์เท่ Great Wall เพื่อ สองพันยี่สิบหก คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMotive ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ ทั้งรีวิวแบบเจาะลึกเปรียบเทียบรุ่นหรือแนะนำการดูแลรถยนต์แบบมืออาชีพ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ